สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารและการต่อรองในชีวิตประจำวันไปแบบสิ้นเชิงเลย
ใช่เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า จิตวิทยาต่อรอง จะต้องพูดและทำอะไรในการต่อรองที่แพ้ไม่ได้
หรือชื่อภาษาอังกฤษที่หลายคนอาจจะคุ้นกว่าคือ Never Split the Difference
เขียนโดยคุณ Chris Voss อดีตนักเจรจาตัวประกันของ FBI ค่ะ ร่วมเขียนกับคุณ Tahl Raz
ครับผม และฉบับภาษาไทยก็แปลโดยคุณนิติชนภัณฑารักษ์จากสำนักพิมพ์วีเลิรน์
ค่ะ
คำถามแรกเลยที่ผมว่าหลายคนคงคิดเหมือนกันนะ คือเคยสงสัยไหมครับว่าเทคนิคที่ใช้ต่อรองกับผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะ
อืม
จะเอามาใช้ต่อรองค่ากาแฟ ขอขึ้นเงินเดือน หรือแม้แต่คุยกับแฟนให้เข้าใจเรามากขึ้น มันจะทำได้จริงเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนั่นคือหัวใจของหนังสือเล่มนี้เลย คือเขาบอกว่าแก่นการเจรจาต่อรอง มันไม่ใช่เรื่องของเหตุผล
เอ้าไม่ใช่เหตุผลเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเรื่องของอารมณ์และจิตวิทยาล้วนๆเลย
อ๋อ
ในหนังสือยกตัวอย่างที่ทรงพลังมากเลยนะคำว่าแบ่งกันคนละครึ่งเนี่ย ในสถานการณ์ช่วยตัวประกัน 10 คน มันคือการสูญเสีย 5 ชีวิต
โอ้โห
ซึ่งนั่นคือความล้มเหลวที่ยอมรับไม่ได้เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าทฤษฎีเก่าๆที่มองว่าคนเราใช้เหตุผลเป็นหลักนี่คือ อาจจะไม่จริงเสมอไป
ไม่จริงในสถานการณ์กดดันค่ะ เล่มนี้บอกเลยว่ามนุษย์เราขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และอคติทางความคิดมากกว่าที่คิดเยอะเลย
โอเค ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เครื่องมือชิ้นแรกที่ง่ายที่สุดที่แบบฟังจบแล้วเอาไปใช้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ในหนังสือบอกว่ามันคือน้ำเสียงของเราเอง
ถูกต้องค่ะ ง่ายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดเลย หนังสือแบ่งไว้ 3 รูปแบบหลักๆ นะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
แบบแรกคือเสียงเชิงบวก ร่าเริง อันนี้ควรเป็นเสียงหลักที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี
อืม
แบบที่ 2 คือเสียงเด็ดขาด อันนี้ต้องระวังมากๆ เพราะสร้างแรงต้านได้ง่าย
และแบบที่ 3 ล่ะครับ
แบบที่ 3 คืออาวุธลับเลยค่ะ เขาเรียกว่าเสียงดีเจวิทยุรอบดึก
เสียงดีเจรอบดึก ผมนึกภาพออกเลย คือเสียงจะทุ้งๆหน่อย พูดช้าๆ นุ่ม
ใช่เลยค่ะ เสียงแบบนั้นเลย
ๆ แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะ ว่าถ้าเราเอาไปใช้ตอนประชุมที่กำลังตึงเครียดเนี่ย มันจะไม่ฟังดูแปลกๆ หรือเซแซงไปหน่อยเหรอครับ
เป็นข้อกังวลที่ดีค่ะ คือคีย์สำคัญคือต้องใช้ให้ถูกจังหวะ ไม่ใช่พูดแบบนี้ตลอดการสนทนา
อ๋อ
แต่จะใช้ในจังหวะที่อยากลดอุณหภูมิความขัดแย้ง คือในทางวิทยาศาสตร์นะคะ เสียงโทนต่ำและช้าเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงกับสมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลา
อะมิกดาลา
ค่ะ ซึ่งมันควบคุมความกลัวหรือการตอบสนองแบบสู้หรือหนี พอเราใช้เสียงที่ถูกต้องเนี่ย มันจะไปลดการป้องกันของอีกฝ่ายลงได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเราใช้เสียงไปกล่อมสมองเขาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วนอกเหนือจากเสียงล่ะครับ มีเทคนิคอื่นอีกไหมที่ช่วยสร้างสายสัมพันธ์ได้แบบเนียน
มีค่ะ และเป็นเทคนิคที่เรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อเลย เขาเรียกว่าการทำตัวเป็นกระจก หรือ mirroring ใช่ค่ะ แต่ย้ำก่อนนะคะว่าไม่ใช่การลอกเลียนท่าทางนะ แต่คือการทวนคำสำคัญ 1-3 คำสุดท้ายที่เขาเพิ่งพูดจบไป
ๆ ทวนคำพูด แค่นั้นเองเหรอครับ มันดูแบบง่ายไปหรือเปล่าครับ มันได้ผลจริง ๆ เหรอ
ได้ผลอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติลูกค้าบอกว่า ข้อเสนอของคุณน่าสนใจ แต่เราติดปัญหาเรื่องงบประมาณ
ครับ
แทนที่เราจะรีบแก้ตัว เราแค่ทวนกลับไปด้วยน้ำเสียงสงสัยใคร่รู้ว่า ปัญหาเรื่องงบประมาณเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันกระตุ้นให้อีกฝ่ายต้องอธิบายเหตุผลของตัวเองออกมามากขึ้น คือในทางจิตวิทยาพฤติกรรมนี้เรียกว่า isopraxism
Isopraxism
ค่ะ มันทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่า เออ คนนี้พวกเดียวกัน แล้วเขาจะเริ่มเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
เหมือนเราเปิดประตูให้เขาเชิญเราเข้าไปในโลกของเขาเองเลยนะเนี่ย น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าอารมณ์ในห้องมันแรงกว่านั้นล่ะครับ แบบมีความโกรธความไม่ไว้ใจเราจะจัดการยังไงดี
ฟรี
ความเห็นอกเห็นใจเชิงกลยุทธ์
ค่ะ มันไม่ใช่การสงสารนะคะ แต่คือการเข้าใจและบอกเล่าอารมณ์ของอีกฝ่ายให้ถูกต้อง ด้วยเทคนิคที่เรียกว่าการแปะป้ายหรือ labeling
แปะป้าย
คือการพูดถึงอารมณ์เขาตรงๆเลยนะครับ เช่น ดูเหมือนคุณกำลังโกรธผมอยู่นะครับ
แบบนี้มันจะไม่ยิ่งเหมือนราดน้ำมันเข้ากล่องไฟเหรอครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของสมองมนุษย์เลยนะ
ครับ
พอเราแปะป้ายอารมณ์เชิงลบได้ถูกต้อง เช่น ฟังดูเหมือนคุณรู้สึกว่าข้อเสนอนี้ไม่ยุติธรรมเลย มันจะช่วยลดความรุนแรงของอารมณ์นั้นลงทันที
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะมันทำให้สมองส่วนหน้าที่เป็นส่วนของเหตุผล เข้ามาทำงานแทนที่อะมิกดาลาที่กำลังพลุ่งพล่านอยู่ค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่ามีคนเข้าใจเรา ซึ่งเป็นรากฐานของความไว้วางใจเลย
ว้าว เหมือนเราไปช่วยเขาจัดระเบียบอารมณ์ในหัวเขาเองเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ และพอเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วนะ เราสามารถใช้เทคนิคขั้นสูงที่เรียกว่า การตรวจสอบข้อหาหรือ accusation audit ได้ด้วย
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วครับ ตรวจสอบข้อหาคืออะไรครับ
คือการ list สิ่งที่แย่ที่สุดที่อีกฝ่ายอาจจะคิดเกี่ยวกับเรา แล้วเราชิงพูดมันออกมาก่อนเลยค่ะ
พูดก่อนเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการฉีดวัคซีนป้องกัน สมมุติเราต้องโทรหาลูกค้าที่กำลังโกรธเรื่องสินค้ามีปัญหา เราอาจจะเปิดบทสนทนาว่า คุณลูกค้าคะ เชื่อว่าตอนนี้คงรู้สึกผิดหวังมาก และอาจจะกำลังคิดว่าบริษัทเราไม่เป็นมืออาชีพเลย
โอ้โห การพูดแบบนั้นมันเหมือนยอมรับผิดไปแล้วใช่ไหมครับ
มันคือการแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจสถานการณ์จากมุมของเขาอย่างถึงที่สุดค่ะ พอเราชิงพูดสิ่งที่อยู่ในหัวเขาออกมาหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ข้อกล่าวหาเหล่านั้นมันจะหมดพลังลงทันที กำแพงที่เขาสร้างไว้จะพังลง แล้วบทสนทนาที่แท้จริงถึงจะเริ่มต้นได้ค่ะ
สุดยอดมากครับ มันคือการก้าวเข้าไปเผชิญหน้ากับช้างในห้องเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอเราปลดอาวุธทางอารมณ์ได้แล้ว ก็มาถึงการเจรจาจริง ๆ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันสวนกระแสความเชื่อเดิมๆมากเลยคือการบอกว่าไม่มีค่ามากกว่าใช่
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้อาจจะขัดกับสัญชาตญาณของเราที่ถูกสอนมาให้พยายามได้ยินคำว่าใช่ให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ
แต่ในความเป็นจริงคำว่าใช่ที่ได้มาง่าย ๆ มักจะเป็นใช่ปลอมๆ ที่เขาพูดเพื่อตัดบทให้จบๆไป
อ๋อ เป็นแบบนั้นไป
ค่ะ หรือเป็นใช่แบบจำยอมเพราะรู้สึกถูกกดดัน
และทำไมไม่ถึงดีกว่าล่ะครับ
เพราะมนุษย์จะรู้สึกปลอดภัย และมีอำนาจควบคุมเมื่อได้พูดคำว่าไม่ค่ะ มันคือการยืนยันอิสระของตัวเอง
อืม
การเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายปฏิเสธได้ คือการมอบความสบายใจให้เขา พอเขาสบายใจ เขาก็พร้อมจะฟังเราจริง ๆ เราเลยควรเปลี่ยนวิธีตั้งคำถาม
เปลี่ยนยังไงครับ
เปลี่ยนเป็นคำถามที่เปิดทางให้ตอบว่าไม่ค่ะ อย่างเช่น แทนที่จะถามเพื่อนร่วมงานว่า มีเวลาคุยสักครู่ไหม
ครับ
ลองเปลี่ยนเป็น นี่เป็นช่วงเวลาที่ไม่สะดวกจะคุยหรือเปล่าคะ
อ๋อ เขาจะตอบว่าไม่ใช่เวลาที่ไม่สะดวกได้ง่ายกว่า
ใช่ค่ะ และมีตัวอย่างเด็ดมากในหนังสือ คือการตามงานที่ค้างอยู่ แทนที่จะถามว่างานเสร็จหรือยัง
ครับ
ลองถามว่า นี่คุณยอมแพ้กับโปรเจกต์นี้แล้วหรอ
โห คำถามหลังนี่แรงมากเลยนะครับ แต่ผมเห็นภาพเลยว่าคนฟังต้องรีบปฏิเสธทันที ไม่ไม่ไม่ผมยังไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนเกมเลย และทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการเป็นกระจก การแปะป้าย การเปิดทางให้ปฏิเสธ
ครับ
ล้วนนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดของการสนทนา ซึ่งไม่ใช่การได้ยินคำว่าคุณพูดถูก
You're right.
เอ้าไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ เพราะคำนั้นมักเป็นการพูดเพื่อตัดจบ แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการได้ยินคำว่า นั่นแหละถูกต้อง
มันต่างกันยังไงครับ ระหว่างคุณพูดถูกกับนั่นแหละถูกต้อง
คุณพูดถูกคือการยอมรับทางสมอง แต่นั่นแหละถูกต้องคือการยืนยันทางอารมณ์ค่ะ คำนี้จะหลุดออกมาก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเข้าใจโลกของเขาอย่างถ่องแท้จริง ๆ
อ๋อ ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องใช้เทคนิคการสรุปหรือ summarizing คือรวบรวมทุกอย่างที่เราได้ยินมา ทั้งข้อเท็จจริงและอารมณ์ แล้วสรุปกลับไปให้เขาฟังค่ะ
เข้าใจเหรอครับ เป็นโมเมนต์ที่เกิดการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์เลย ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอย คือเรื่องกลยุทธ์การต่อรองตัวเลขโดยตรง มีเทคนิคอะไรน่าสนใจบ้างครับ
มีเทคนิคสนุกๆ แต่ได้ผลดีค่ะ อย่างแรกคือการใช้ตัวเลขที่ไม่ใช่เลขกลมๆ
ยังไงครับ
เช่น แทนที่จะเสนอราคา 50,000 บาท ลองเสนอที่ 49,850 เพราะมันให้ความรู้สึกว่าผ่านการคิดคำนวณมาอย่างดีแล้ว
อ๋อ ดูมีที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ อีกเทคนิคคือโมเดล Ackerman ซึ่งเป็นระบบการยื่นข้อเสนอที่ออกแบบมาอย่างดีเลย
มันทำงานยังไงครับโมเดลนี้
หลักการคือการใช้การทอดสมอทางอารมณ์ หรือ anchoring ค่ะ คือเริ่มด้วยการยื่นข้อเสนอแรกที่ต่ำกว่าเป้าจริงของเรามากๆ
ครับ
เพื่อดึงจุดอ้างอิงในใจอีกฝ่ายให้ต่ำลงมา จากนั้นค่อยๆ ขยับข้อเสนอขึ้นไปทีละน้อย พร้อมกับยื่นข้อเสนอที่ไม่ใช่ตัวเงินพ่วงเข้าไปด้วย
ข้อเสนอที่ไม่ใช่ตัวเงิน
ใช่ค่ะ เช่น ขอขยายเวลาชำระเงิน หรือขอของแถมเล็กๆ น้อยๆ มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาได้ต่อสู้จนถึงที่สุดแล้ว และข้อเสนอสุดท้ายของเราจะดูสมเหตุสมผลมาก
เป็นการออกแบบกระบวนการเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายอยู่ดี แต่ผมว่าจุดที่สำคัญที่สุดที่หนังสือเน้นอาจจะไม่ใช่เทคนิคการพูดด้วยซ้ำแต่เป็นเรื่องการฟังและการตั้งคำถาม
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ผู้ที่ควบคุมการเจรจาไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ตั้งคำถามได้ดีที่สุด
อืม
หนังสือแนะนำให้ใช้คำถามที่ปรับแต่งแล้วหรือ calibrated questions ที่ขึ้นต้นด้วย อย่างไร how แล้วอะไร what
แล้วคำถามประเภททำไมล่ะครับ ใช้ได้ไหม
ควรหลีกเลี่ยงเลยค่ะ เพราะคำว่าทำไมมักจะฟังดูเหมือนการกล่าวหา
อ๋อ จริงด้วย
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเลือกทำแบบนั้นคะ มันจะฟังดูเป็นการแสวงหาความเข้าใจมากกว่า และมีคำถามทองคำหนึ่งที่ทรงพลังมากก็คือ
คืออะไรครับ
ผมจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ปัญหากลายเป็นเขาต้องมาช่วยเราแก้ปัญหาแทน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนั่นคือจุดเปลี่ยนของอำนาจในการเจรจาเลย
ฟังมาทั้งหมดนี้ ผมว่าแก่นของมันไม่ใช่ชุดเทคนิคแพรวๆเลยนะ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อการสื่อสารโดยสิ้นเชิง ถ้าให้สรุปเป็นหัวใจสำคัญที่อยากให้ผู้ฟังนำไปลองใช้เลย จะมีอะไรบ้างครับ
ดิฉันว่ามี 3 อย่างหลักๆนะคะ 1 คือเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนเจตนาจากการเอาชนะ เป็นการทำความเข้าใจให้ได้ก่อน
ครับ
2 คือฝึกฝนเครื่องมือง่ายๆ อย่างการเป็นกระจก และการแปะป้ายเพื่อสร้างความไว้วางใจ
ครับผม
และ 3 คือเปลี่ยนจากการตอบคำถาม เป็นการตั้งคำถาม โดยเฉพาะคำถามที่ขึ้นต้นด้วยอย่างไรและอะไรค่ะ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากครับ และแน่นอนว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้เป็นเพียงการเจาะลึกบางส่วนเท่านั้นนะครับ ยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากในหนังสือ จิตวิทยาต่อรองของคุณ Chris Voss และคุณ Tahl Raz ค่ะ
และคุณ Tahl Raz ค่ะ
ซึ่งแปลโดยคุณนิติชนภัณฑารักษ์ และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิรน์นะครับ
ใช่ค่ะ อยากจะย้ำว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้จบ ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นนักเจรจาต่อรองระดับโลกในทันทีนะคะ
ครับ
แต่มันมอบกรอบความคิด และเครื่องมือที่จะทำให้เราสื่อสารกับเพื่อนมนุษย์ได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน หัวใจของมันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้ความจริงปรากฏออกมาค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับบทสนทนาที่ลึกซึ้งในวันนี้ และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางในการเจาะลึกครั้งนี้กับคู่หู AI เมาท์หนังสือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันสักนิดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ ไม่ใช่เพื่อการต่อรองให้ได้สิ่งที่ต้องการ แต่เพื่อทำความเข้าใจคนที่เรารักให้มากขึ้น ความสัมพันธ์ของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ